สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอเหมือนเช่นเคยนะครับ เจอหน้าเจอตากันแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ชดเชยที่หายไปตลอดหนึ่ง week ที่ผ่านมา คลิปนี้จะนำเสนอประเด็นของโปรแกรมการแข่งขันอีก สี่ matchday ข้างหน้านะครับ ก่อนพักเบรกทีมชาติในคราวต่อไปนะฮะ ทางสื่ออังกฤษมีการหยิบจับบรรดาห้าทีม เจอกับโปรแกรมการแข่งขันที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นโค้งอันตรายสำหรับพวกเขา นะครับ จะเป็นโค้งอันตราย ขนาดไหน ทีมเหล่านั้นสำหรับห้าทีมที่ผมจะกล่าวถึงนี้ จะแหกโค้งไหม หรือว่าจะทางโล่ง สี่ นัดนี้แหละครับ จะเป็น สี่ นัดที่ชี้ชะตา ห้า ทีมดังในพรีเมียร์ลีกนะครับ จะเป็นทีมไหนบ้าง ไปติดตามกัน ฟังกันจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อนก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูทีมแรกครับ นั่นคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ใครก็ตามที่เป็นแฟนผีใน Eka Channel อาจจะงงๆ เฮ้ สี่นัดต่อไปมันขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ ก็ไม่ได้เจอกับทีมที่แข็งโป๊กตลอดทั้งสี่เกมนี่หว่า นะครับ แล้ว ตามโปรแกรมการแข่งขัน คู่แข่งของ ปีศาจแดง เอ้ย มันก็มีเวที่จะเก็บสามแต้มได้ สามในสี่ ไม่ใช่หรือไงนะครับ โปรแกรมการแข่งขันอีกสี่นัดข้างหน้าของปีศาจแดงครับ อ่าแน่นอนครับ ถ้ามองให้มันลึกลงไปเนี่ย ก็จะมีเกมที่ปีศาจแดงเจอกับเชลซีที่เตะในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คือเกมเดียวนะครับที่ดูจะแข็งที่สุด นั่นคือวันที่สามพฤศจิกายน วันนั้น ผีเจอสิงห์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นอกนั้นอ่ะ ในเกมต่อไปที่ถึงนี้ แมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ดถูกต้องไหมครับ ถ้าเปรียบระดับชั้นวรรณะชื่อชั้นอะไรต่างๆ แมนยูดูเหนือกว่า เช่นกันในวันที่ไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ชื่อชั้นความสามารถเฉพาะตัว แมนยูดูดีกว่าทางเวสต์แฮมเหมือนกัน ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน แมนยูเตะในบ้าน เจอกับเลสเตอร์น้องใหม่หน้าเก่า ก็ดูดีกว่าดูเหนือกว่าตามหน้ากระดาน แต่หารู้ไหมว่าสี่เกมนี้ ในมุมมองของสื่อนะครับ ไม่มีเกมไหนเลยนะครับที่ สื่ออังกฤษ จะมองว่าจะวิเคราะห์ว่า แมนยูดูเหนือกว่านะครับแม้กระทั่งเจอเบรนท์ฟอร์ดแม้กระทั่งไปเยือนเวสต์แฮมแม้กระทั่งเตะในบ้านเจอกับเลสเตอร์ รวมไปถึงการเตะในบ้านเจอกับเชลซีไม่มีเกมไหนที่สื่ออังกฤษมองว่าเหนือกว่าทั้งสี่ทีมครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะว่า ตลอดทั้งเจ็ดเกมแรกนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีนัดไหนที่ปีศาจแดงลงสนามไปแล้วสามารถข่มคู่แข่งได้แบบแจ่มแจ้งชัดแจ๋วเลย มีบางเกมใช่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเฉือนชนะคู่แข่งแต่มันเป็นเพียงแค่โมเมนตัมแค่นั้นเองครับ ถ้าจะให้ดีมันต้องตลอดทั้งเจ็ดเกมเนี่ยคุณดูเหนือกว่าคุณข่มกว่าคุณขี่คู่แข่ง แต่นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ game plan ในแต่ละนัดของเทนฮาก ทำได้ไม่ถึงเป้า เทนฮากถูกยกย่องว่าเป็นกุนซือที่มีแท็กติกเพียบเลยอยู่ในหัวเนี่ย ตามหน้ากระดานแท็กติกโอ้โหมาหมดเลยครับปรัชญานู่นนี่นั่น แต่ในเวลาที่ปฏิบัติจริง มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ มันกลายเป็นสเปะสปะเป็นเกมของแมนยูที่มันดูหละหลวม การแก้ไขเฉพาะหน้าก็ไม่ดีการเปลี่ยนตัวของกุนซือเทนฮากก็ไม่ได้ work ไอ้คำที่ว่าต้องการที่จะให้แบบทีมมีการ build up overload โอ้โห มันไม่ได้ความชัดเจนใดๆทั้งสิ้น ไอ้ invert full back สองข้างของเทนฮากที่ต้องการจะทำได้ผลประโยชน์น้อยมากครับ มันเป็นการ เพิ่มภาระให้กับคู่เซนเตอร์ด้วยซ้ำไป ใน game plan ของเทนฮากนะ รวมถึงเกมรุก ถ้ายังทื่อแบบนั้นเนี่ยแล้วมันจะมีปัญญาเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไร กับการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเชลซีและเลสเตอร์ เจ็ดเกมแรกของพรีเมียร์ลีก แมนยู ทำประตูได้เพียงแค่ห้าลูกเท่านั้น และมีเพียงแค่รองบ๊วยนักบุญเซาแธมป์ตันเท่านั้นนะครับที่ยิงประตูได้น้อยกว่าแมนยู มันเป็นไปได้อย่างไรครับเมื่อคุณมองไปถึงตัวนักเตะที่แมนยูมีไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์ไม่ว่าจะเป็นกานาโชไม่ว่าจะเป็นอามัดดิยาโลไม่ว่าจะเป็นกองหน้าที่เพิ่งซื้อมาอย่างโจชัวเซิร์กซี่ ทำไมถึงยิงได้เพียงแค่ห้าประตูจากเจ็ดเกมแรก และเจ็ดเกมแรกในซีซั่นนี้มีถึงสี่นัด ที่ไม่สามารถเจาะตะข่ายคู่แข่งได้ และอยู่จากสี่เกมที่จะถึงนี้ ทั้งการเจอเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเชลซีเลสเตอร์เอาตรงๆนะฮะ เกมรุกณเวลานี้ทั้งสี่ทีมดูน่าเชื่อถือมากกว่าแมนยูด้วยซ้ำ นี่แหละครับคือช่วงเวลาห้วงเวลาที่ แมนยูอาจจะแหกโค้งมากกว่าเจอถนนที่โล่ง ซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้แมนยูจบฤดูกาลแบบเศร้าๆโดยที่ว่า ลุ้นแชมป์เนี่ยหมดไปแล้ว top four มันจะค่อยห่างเรื่อยๆถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถคว้าผลลัพธ์ที่ดีได้ หรือแฟนผีต้องการเช่นนั้นเพราะต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะฮะเพราะที่ผ่านมาในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยไอ้ช่วงพักเบรกตรงนั้นเนี่ย แฟนแมนยูบอกว่าเฮ้ยถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้ว แต่ปรากฏว่าเบื้องบนไม่ยอมเปลี่ยนนะครับทีนี้ไปดู ทีมที่สองครับนั่นคือลิเวอร์พูลฮะ ลิเวอร์พูลนะครับของคุณซืออาร์เนอร์นะครับโปรแกรมสี่นัดต่อไปถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ เริ่มต้นจากในวันอาทิตย์ matchday ที่แปด หงแดงเฝ้ารัง Anfield เจอกับสิงห์บลูเชลซี จากนั้นไปเยือนที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของอาร์เซนอลปืนใหญ่ แล้วก็เฝ้ารัง Anfield นะครับเจอกับนกนางนวลไบรตัน และก่อนพักเบรกทีมชาติรอบหน้าเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเจอกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า ถามว่าสี่เกมนี้หนักหน่วงแค่ไหน หนักครับ ถูกประเมินโดยออฟต้านะฮะเจ้าพ่อสถิติในความยากในโปรแกรมนี้พวกเขา วางลิเวอร์พูลเป็นลำดับที่สี่ กับการเจอโปรแกรมที่โคตรยากครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นบทพิสูจน์ของกุนซืออาร์เนอร์เลยครับ ในการวางแผนในการวางแท็กติกในการกำหนดบทบาทของนักเตะแต่ละคน รวมไปถึงในเรื่องของระบบ rotation ที่มันต้องมานะครับถ้าไม่มาใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆส่วนตัวจริงที่ใช่เดิมๆบอกเลยว่าอาจจะพังพินาศได้นะฮะเพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน ให้ได้สมดุลที่สุด ให้เกิดผลประโยชน์ที่สุดและแน่นอนผลลัพธ์ต้องมาด้วย เจอใครบ้างครับเจอเชลซี อาร์เซนอล ไบรตันวิลล่า สี่เกมนี้หนักมาก นะครับแม้ว่าจะมีหนึ่งเกมที่ออกไปนอกบ้าน แต่มันก็เป็นหนึ่งเกมที่ ยาก เจออาร์เซนอลยากเสมอ นะครับเจอเชลซีก็ยากเจอไบรตันก็ไม่ง่ายเจอสิงห์ผงาดวิลล่าในชั่วโมงนี้ บอกได้เลยว่าหืดจับแน่ สี่เกมนี้บทพิสูจน์ของเซอร์เนอร์อย่างแท้จริง แล้วสิ่งที่ต้องจับตาต่อ ก็คือ ในช่วงณเวลาเนี้ย จะมีนักเตะเจ็บหรือไม่อย่าลืมว่าช่วงปีนี้นะครับช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เป็นขวบปีที่นักเตะ เจอกับโปรแกรมที่หนักหน่วงมากต้องเล่นหลายรายการนะครับทั้งในลีกบอลถ้วย บินไปเตะกับทีมทางทีมชาติ ภารกิจทีมชาติก็ทิ้งไม่ได้ กลับมาเตะกับสโมสรก็ต้องเล่นเต็มที่ และต้องจับตาต่อในเรื่องของ กุนซืออาร์เนอร์จะเปลี่ยนสไตล์ไหมความเข้มข้นจะถูกเติมเต็มมากน้อยเพียงใดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความเข้มข้นมันไม่ได้มากเท่ากับในยุคของกุนซือเจอร์เกนคล็อป เพราะว่ากุนซืออาร์เนอร์นั้นในเวลาที่ pressing เขาต้องการให้นักเตะของเขา ดักทางมากกว่าวิ่งไล่ เพราะว่ากุนซืออาร์เนอร์ต้องการที่จะถนอมร่างกายของตัวนักเตะของตัวเองเอาไว้ให้อย่างดีและก็นานที่สุด และที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ย แทบไม่ต้องไล่ตามคู่แข่งเมื่อถูกคู่แข่งยิงนำไปก่อนเหมือนซีซั่นที่แล้วมิหนำซ้ำยังเป็นผู้นำ ในการออกนำคู่แข่งไปก่อน มาโดยตลอดเนี่ย มันยิ่งเป็นผลดีต่อการรักษาภาพร่างกายของตัวนักเตะด้วย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าในสี่นัดที่ถึงเนี่ย เจอกับงานยากทั้งสี่เกม นะครับเชลซี อาร์เซนอลไบรตันวิลล่าแต่ถ้าถูกยิงนำไปก่อนเนี่ย มันจะเป็นยังไงสไตล์จะเป็นแบบไหนจะดุดันกว่าเดิมหรือไม่จะวิ่งไล่ press เพื่อทวงประตูคืน เข้มข้นมากกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจมากครับบอกเลยว่าสี่เกมนี้คือสี่เกมที่เป็นตัวชี้วัด เส้นทางของลิเวอร์พูลเลย ถ้าหากว่าสี่เกมนี้ได้มาสิบสองแต้มเต็มหรือสิบจากสิบสองก็ถือว่าน่าพึงพอใจเป็นอย่างมากแหละ นะครับเดี๋ยวต้องมาดูต่อนะว่าลิเวอร์พูลจะเป็นในทิศทางใดแต่มุมมองของสื่ออังกฤษบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะทางโล่งมากกว่าแหกโค้งนะครับทีนี้ไปดูทีมที่สามครับนั่นคืออาร์เซนอล ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับในทีมที่สามครับสื่ออังกฤษบอกว่าอันตรายไม่แพ้กับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอะไร เสร็จศึกจาก บอร์นมัธนะครับที่ตอนใต้ของอังกฤษเนี่ย อาร์เซนอล ก็ต้องเจอกับใครครับหงแดงลิเวอร์พูล สาลิกาดงนิวคาสเซิลครับแล้วก็ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของเชลซีโอ้โห ลองถ้าอาร์เซนอลไม่ได้สามคะแนนจาก บอร์นมัธเนี่ยบอกเลยว่างานเข้านะฮะ กับบอร์นมัธต้องได้สามคะแนนสถานเดียวเพื่อพกความมั่นใจไปเต็มกระเป๋าเลยก่อนเจอศึกหนัก กับลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลและเชลซี สิ่งที่น่าสนใจนะครับของทางอาร์เซนอลในช่วงโปรแกรมที่จะถึงเนี้ย ก็คือในเรื่องของ การเล่นเกมรับเล่นเกมรับคุณต้องแน่นแล้วนะฮะเพราะว่าการเจอกับลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลเชลซีคุณจะต้องโดนทดสอบอย่างแน่ๆในแต่ละทีมเนี่ยมีสไตล์ที่แตกต่างกันมีความหลากหลายที่ไม่เหมือนกันมีจุดที่โจมตีจุดที่คุกคามจุดที่จะเจาะแนวรับของคู่แข่ง ไม่ได้เหมือนกันเลย นะฮะรวมถึงการที่ ซีซั่นนี้เราได้เห็นว่าเป็นซีซั่นที่ อาร์เซนอลเอง มักจะโดนโจมตีก่อนมักจะถูกท้าทายก่อน มักจะถูกลูบคมก่อนไอ้ตรงนี้แหละครับ จะแก้ไขงานยังไงถ้าหากว่าอาร์เซนอลตกเป็นฝ่ายเป็นรองก่อนเราจะต้องทวงประตูคืนให้มันมากกว่าที่เสียไป แล้วเท่าที่เห็นนะครับมันก็มีช็อตที่อาร์เซนอลขาดลูกเด็ดขาดเหมือนกันขาดความแม่นยำเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นงานแก้ ของ มิเคลอาร์เตต้าในการที่จะทำให้อาร์เซนอลอยู่ในทรงที่ดีตลอดทั้งสี่เกมนี้จากบอร์นมัธลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลและเชลซี นะครับ ซึ่งถ้า ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามเป้า ทีมที่จะ อมยิ้มที่มุมปากก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละ เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันของซิตี้เบากว่าอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเยอะมาก นะครับ ส่วนทีมที่สี่ ก็คือสเปอร์ครับสเปอร์ของแอนส์ ปอเตโกกลูแน่นอนเป้าหมายที่สเปอร์วางเอาไว้คือการจบ top four ให้ได้ต้องการเป็นขาประจำใน top four ก่อนแล้วค่อยคิดถึงที่สูงกว่า ก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ การจบ top four ให้ได้สิ่งที่คุณต้องมีคือความสม่ำเสมอครับ และต้องไม่แพ้ในเกมที่ไม่ควรแพ้ต้องชนะในเกมที่ควรชนะและสี่นัดถัดไปถือว่า ชี้ชะตาอนาคตของสเปอร์ได้เหมือนกันกับโปรแกรมการแข่งขันที่มันถี่มากในช่วงนี้ เริ่มจากเจอกับเวสต์แฮมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไม่เคยง่ายแต่สเปอร์ต้องผ่านให้ได้จากนั้นไปเยือนคริสตัลพาเลสแม้ว่าพาเลสจะอยู่ท้ายตารางแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ผ่าเมือง มันก็ยากเสมอและพาเลสพร้อมที่จะ กระชากสเปอร์ลงมาซะด้วยเหมือนกันสเปอร์เล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าในเกมถัดไป บอกเลยว่าของแข็งโป๊กเลยครับนี่คือด่านสำคัญที่สเปอร์ต้องผ่าน แม้กระทั่งในเกมที่สเปอร์เจอกับอิฟสวิชทาวน์ในวันที่สิบพฤศจิกายนถ้าเกมนี้สเปอร์เหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มบอกเลยว่าชิบหายไวป่วงอย่างแน่นอนนี่คือสี่เกมที่ สื่ออังกฤษมองว่าถ้าสเปอร์ดันพลาดแล้วกองหลังละหลวมเหมือนกับในเกมที่แพ้ให้กับทางไบรตันอย่างพลิกล็อก มันอาจจะเกิดขึ้นครับในช่วงสี่เกมนี้นะครับดังนั้นจับตาฟอร์มการเล่นของสเปอร์ให้ดีๆ จะเป็นสเปอร์ซี่หรือว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ นะครับตรงนี้แหละครับ สี่เกมนี้คือสี่เกมที่สเปอร์ต้องฝ่าด่านไปให้ได้ และสุดท้ายทีมที่ห้าครับ เจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ทำไมเจ้าสัวน้อยฟูแล่มถึงถูกจับตาว่า อาจจะแหกโค้งหรือว่าทางโล่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เจ้าสัวน้อยฟูแล่มของมาโกซินวา ทำให้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นกูรู commentator นักวิเคราะห์สื่ออังกฤษเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน ปีนี้นะครับเจ็ดเกมแรกฟูแล่มมีสถิติที่ดีมาก นอกจากผลลัพธ์ที่ได้มาแล้วนะครับสถิติในการสร้างโอกาส ทำได้ดีกว่าซีซั่นที่แล้วนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไปซื้อตัวดีๆมานะครับอย่างเอมิลสมิธโรนะครับอันเดรสเปร่าก็อยู่ในฟอร์มที่ดีอเล็กซ์อิลรีก็เป็นตัวทีเด็ดให้กับทีมได้ขยันขันแข็งมุ่งมั่นราอูล คิมิเนสกองหน้าเม็กซิกันก็กลับมาคลำเป้าเจอ นะครับแล้วโปรแกรมอีกสี่เกมของฟูลแลมไม่ง่ายนะครับเริ่มจากการที่ฟูลแลมต้องเตะในบ้านแล้วเจอกับแอสตันวิลล่าบอกเลยว่าโอ้โหเดือดแน่นอน เพราะวิลล่าเองปีนี้ก็แข็งโป๊กไม่ใช่เล่นจากนั้นฟูลแลมต้องไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าหากว่าตัวครบ เอเวอร์ตันก็พร้อมที่จะสร้างความเจ็บแสบให้กับฟูลแลมเหมือนกัน แล้วสองเกมถัดไปในช่วงเดือนพฤศจิกฟูลแลมจะต้องทำศึกลอนดอนดาร์บี้ กับทางเบรนท์ฟอร์ด ในการเตะในบ้านแล้วก็ไปเยือนที่ลอนดอนใต้ ที่บ้านของคริสตัลพาเลซเซลเฮิร์สพาร์คนี่คือสี่เกมที่ ฟูลแลมต้องระวังถ้าหากว่าอยากจะพาตัวเองเนี่ย ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวพื้นที่ยุโรปนั่นคือคอนเฟอเรนซ์หรือเป็นยูโรปาลีก ต้องผ่านสี่เกมนี้ให้ได้ครับ นะฮะนี่คือห้าทีมที่สื่ออังกฤษมองว่า สี่เกมนี้แหละครับชี้ชะตา ว่าคุณจะ ทางโล่งไหมหรือว่าจะแหกโค้ง แฟนปืนแฟนหง แฟนผีแฟนไก่แฟนเจ้าสัวน้อยมีไหมคิดกันอย่างไรครับสำหรับสี่เกมนัดนี้ตามมุมมองของสื่ออังกฤษ ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ